สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เจอกันในรอบดึกเลยนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนของวันที่สี่นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆ ของเราเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปังนะครับในรอบในรอบดึกเนาะหลุดไปหนึ่งรอบแต่ว่ามาในตัวเจาะเนี่ยสอง สองรอบอืมรอบเดียวเนาะมาในตัวเจาะหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ตัวเด่นหนึ่งรอบหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ เมื่อคืนนี้ ก็ถือว่ารอบแรกเนี่ยปังๆนะครับ ลาวกาชาดเนี่ยผมให้สามกับเจ็ดนะครับรูดสามผลที่ออกสาม สาม เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับพี่สาม สาม เจ็ด เก้า หนึ่งของเราก็ใครรูดที่สามเนาะเข้าไปที่สาม เจ็ดตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับส่วนเก้าเนี่ย เน้นเจ็ดเก้าเนาะแต่เขาออกเก้าหนึ่งนะครับน่าเสียดาย นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่งนะครับของเราสาม หนึ่งไม่มี เจ็ดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม หนึ่งนะครับ ส่วนดาวโจนส์ star ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ แปด สองกับหก สี่นะครับรอบนี้ หลุดไปนะครับสรุปแล้วมาลาวกาชาดแล้วก็เด่นในรอบรอบดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ ลาวกาชาดของเรานะครับรอบแรกรอบดึกผมให้ไปที่เลขสองแล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้านะครับ หก หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้านะครับสามตัว หก สอง เก้านะครับผม อันนี้ลาวกาชาดนะครับ นี่เลยนะครับตามนี้เลย ลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมได้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้านะครับสามตัว สี่ ศูนย์ สามนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับเมื่อคืนนี้หลุดเนาะ วันนี้ผมได้เลข หนึ่งแล้วก็เลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลข เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดหก นี่เลยนะครับผมสลับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีโชคกันเด้งๆปังๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ